หมอนรองกระดูกคอปลิ้นทำท่าเก็บคางนานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลวันนี้เรามาฟังคำตอบกันค่ะค่ะพบกับรายการถามตอบคลายปวดนะคะใครที่มีภาวะหมอนรองกระดูกที่คอปลิ้นเหมือนอย่างเคสเคสนี้นะคะเรามาฟังคำแนะนำกันว่าการทำท่าเก็บคางก็คือท่านี้นะคะที่เราจะเก็บคางเข้าไปนะเท่าที่ไม่เจ็บแล้วก็เงยคอและลงและปล่อยนะคะซึ่งรายละเอียดของท่าเนี่ยมันมีมากกว่านี้นะคะเขาถามว่าทำแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะหายถึงจะเห็นผลนะคะโอเคมาดูรายละเอียดของเคสเคสนี้กันนะเพราะว่าหลังจากที่เขาส่งคำถามมาแบบนี้เนาะทางเราเนี่ยก็ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะก็เลยให้เขาตอบ สิบสาม คำถามมานะก็เขาก็ตอบมาประมาณนี้นะคะซึ่งเคสเคสเนี้ยมีภาพ เอ็ม อาร์ ไอ มาให้ด้วยนะเป็นผู้ชายอายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอาชีพรับราชการบำนาญนะแล้วก็มีอาการอาการที่เขาแบบมีอาการปวดและ complain มาก็คือว่ามีอาการปวดสะบักซ้ายเวลาเดิน ไหล่จะยกนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาดูภาพ เอ็ม อาร์ ไอ กันค่ะเป็นมา สองถึงสาม ปีแล้วซึ่งถือว่าเรื้อรังมากๆแล้วนะ สองถึงสาม ปีเนี่ยนะคะไม่เคยผ่าตัดด้วยแรกแค่เมื่อยคอคือมีอาการเมื่อยๆคอด้วยนะคะ แสดงว่ามีทั้งเมื่อยคอแล้วก็ปวดสะบักซ้ายเนาะแต่เราไม่รู้ว่าตำแหน่งเนี่ยปวดตรงไหนนะ เคยมอเตอร์ไซค์ล้มอาจจะแทกถึงหมอนรองก็ได้ก็ส่งภาพ เอ็ม อาร์ ไอ มีภาพ เอ็ม อาร์ ไอ อย่างที่เดี๋ยวเรามาคุยกันเนาะแล้วก็เป็นโรคหัวใจปี สองห้าสี่สาม เป็นโรคหัวใจปี สองห้าสี่สาม อันนี้ข้อมูลเรามีเท่านี้นะไม่รู้ว่าได้รับการผ่าตัดหรือทำอะไรหรือเปล่าแต่ที่แน่คือเป็นโรคหัวใจแต่ก็ไม่รู้ว่าโรคหัวใจเป็นอะไรอย่างไรนะคะการรักษาที่เขาทำอยู่ก็คือกายภาพบำบัดแล้วก็ฝังเข็มนะคะเขาก็ถามมาว่าหมอนรองกระดูกคอปลิ้นทำท่าเก็บคางแบบเมื่อกี้เมื่อไหร่จะเห็นผลก่อนอื่นมาดูภาพ เอ็ม อาร์ ไอ กันค่ะจากภาพ เอ็ม อาร์ ไอ ภาพนี้นะคะเราก็จะเห็นว่าเขามีความเสื่อมของตัวหมอนรองกระดูกนะที่เราวงๆเนี่ยอันนี้คือหมอนรองกระดูกที่มีความภาวะความเสื่อมนะคะเขาก็จะเป็นสีดำๆถ้าเกิดใครจำกันได้นะคะใครที่แบบเอ่อยังมีสุขภาพหมอนรองกระดูกที่ดีหรือว่าอายุยังน้อยๆอะค่ะตรงหมอนรองกระดูกเนี่ยจะมีความเป็นขาวๆเทาๆอยู่แสดงว่าเขายังมีคุณสมบัติความยืดหยุ่นคือมีความเป็นน้ำที่มากพอสมควรอยู่นะคะแต่อันนี้ก็เริ่มเสื่อมไปตามวัยการเสื่อมมีทั้งเสื่อมตามอายุตามการใช้งานนะคะแต่ถ้าเกิดเราเสื่อมอย่างเดียวแล้วไม่ไม่มีการอักเสบเราจะไม่มีอาการอะไรภาพนี้เราก็จะเห็นการเคลื่อนของหมอนรองกระดูกตรงนี้นะคะแล้วก็ตรงบริเวณนะที่มีการเคลื่อนไปทางด้านหลังนะภาพนี้ก็จะเห็นชัดเจนนะคะว่าตัวกระดูกชิ้นนี้กับชิ้นนี้ตรงนี้ค่ะมีภาวะที่กระดูกตัวนี้เคลื่อนไปข้างหลังและตัวนี้เคลื่อนมาข้างหน้านะคะอันนี้คือหน้า อันนี้คือหลัง นะคะ ภาพนี้เห็นชัดเจนมากเลยค่ะว่าหมอนรองกระดูกเนี่ยเคลื่อนไปข้างหลังเนาะแต่เขายังไม่มีอาการแบบเอ่อบ่นนะคะ เกี่ยวกับว่ามีอาการร้าวลงแขน หรือว่าร้าวไปตามมือยังไม่มีอาการแบบนั้นนะคะ การบริหารท่าเก็บคางค่ะ จะเป็นการบริหารเพื่อให้เจ้าตัวหมอนรองกระดูกตรงนี้ค่ะเขามีการเคลื่อนนะคะ กลับไปอยู่ที่ตำแหน่งเดิม แต่เคสเนี้ยค่ะ ดูแล้วนะเขาจะมี limit นะคะ คือข้อควรระวังในการบริหารว่าข้อต่อตรงข้อช่วงนี้ค่ะ ที่เราดูแล้วเนี่ยมันจะมีแบบการเคลื่อนของกระดูกนะ อันเนี้ยไปข้างหลัง อันนี้ไปข้างหน้านะ ถ้าเกิดดูภาพข้างล่างจะเห็นชัดกว่าว่าอันนี้ไปข้างหลัง อันนี้ไปข้างหน้านะ ก็คือว่ามีการเคลื่อนของตัวกระดูกนะ เดี๋ยวเราจะขยายให้ดู เราขยายใหญ่ให้ดูตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าเนี่ยตัวกระดูกป้องเนี้ยนะคะ ป้องนี้ กับป้องนี้เห็นไหมคะ เขาจะมีความไม่ไม่ต่อกันเห็นไหมตรงนี้แสดงว่าเขามีภาวะกระดูกอะเริ่มเคลื่อนเล็กน้อย คือมีความไม่มั่นคงของข้อข้อต่อกระดูก ท่าเก็บคางอาจจะเป็นท่าที่ทำให้เจ้าตัวหมอนรองกระดูกตัวข้อเนี้ยขยับกลับมาเข้าตำแหน่งเดิม แต่ถ้าเกิดถามเราว่าใช้ระยะเวลานานแค่ไหนถึงจะเห็นผลนะคะ จะบอกว่าท่านั้นเป็นแค่เพียงหนึ่งในหลาย ๆ ท่าที่คนไข้อย่างเคสเนี้ยจะต้องบริหารนะคะ ถ้าเกิดให้ตอบเฉพาะท่าท่านั้นท่าเดียวอะเคสเนี้ยจะทำได้แค่เก็บคาง แล้วก็เงยคอได้นิดเดียว ได้นิดเดียวนะคะ ได้นิดเดียวเท่านั้นนะ เราจะไม่ไม่ไม่เงยจนสุดแบบนี้เนาะ เพราะว่าเขามีข้อจำกัดเรื่องการเคลื่อนของตัวกระดูกอยู่ และเคสเคสนี้จะมีข้อควรระวังในการดึงคอ เราต้องเช็คก่อนว่าความมั่นคงของข้อต่อเป็นยังไงเนาะ เราไปพบนักกายภาพนะคะ นักกายภาพเขาเขาจะต้องดูผลอ่าน เอ็ม อาร์ ไอ นะคะ ที่ได้มาจากคุณหมอรังสีนะคะ ว่าเขาอ่านแล้วเนี่ยในส่วนของกระดูกเคลื่อนเป็นยังไงนะคะ หรือว่าถ้าเป็นไปได้ค่ะ เราก็จะดูเรื่องของเอ็กซเรย์ร่วมด้วยว่าเวลาก้มคอเงยคอแล้วเนี่ย ข้อต่อกระดูกข้อที่เราสงสัยว่ามันมีการเคลื่อนซึ่งภาพมันก็เห็นอยู่นะคะ ว่ามันมันเริ่มแล้วล่ะ เขาแบบเคลื่อนตามกันไหม เวลาก้มคอมันสไลด์มากขึ้นกว่าเดิมไหม หรือว่าเวลาเงยคอมันสไลด์มากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่าอันนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดมันมีการขยับเคลื่อนกันเนี่ย ความแสดงว่าความไม่มั่นคงของข้อต่อของกระดูกข้อนั้นค่อนข้างสูงก็หลีกเลี่ยงการดึงคอเนาะ ส่วนท่าบริหารค่ะก็จะเน้นเรื่องความมั่นคงนะคะ แล้วก็ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะ คือมันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้อคอแล้วแหละ เราต้องดูถึงกล้ามเนื้อคอบ่าสะบักด้วย และต้องดูนะคะว่าสาเหตุที่เป็นเหตุปัจจัยทำให้หมอนรองกระดูกปลิ้น และตัวข้อต่อกระดูกข้างบนเคลื่อนนะมาเกิดเกิดจากอะไร เกิดจากอุบัติเหตุหรือเกิดจากพฤติกรรมนะคะต่างๆนานานะทุกอย่างเลยนะคะว่าอะไรเป็นเหตุปัจจัยที่ส่งเสริม และมีอาการตึงรั้งของกล้ามเนื้อคอบ่าสะบักหลังสะโพกนะคะ ซึ่งเราต้องดู alignment นะบางทีเราต้องดู alignment ไปถึงเท้าเลยนะว่าเขามีภาวะความไม่สมดุลตรงส่วนไหนและก็ต้องแก้นะคะ เพราะว่าการที่เราเป็นหมอนรองกระดูกปลิ้นนะ มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นผลลัพธ์ของสาเหตุหลายๆอย่างอะที่รวมกัน ให้เราตอบคำถามนะคะว่าหมอนรองกระดูกคอปลิ้นทำท่าเก็บคางนานเท่าไหร่ถึงจะเห็นผลนะคะ ต้องบอกก่อนว่าเราต้องไปเช็คก่อนว่าอาการอะที่ทำให้เราอะมีอาการแบบปวดร้าวลงไปที่สะบักอะมันเชื่อมโยงกับ ภาพที่เราเห็นกับ เอ็ม อาร์ ไอ หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเคสนี้นะคะ ต้องได้รับการตรวจประเมินทางกายภาพเนาะ ก้มคอเงยคอเอียงคอซ้ายขวาเพื่อที่จะดูว่าการเชื่อมโยงอะของอาการที่เขาเป็นอะมันเป็นจากเหตุที่เขาเป็นหรือเปล่า หรือว่าเกิดจากกลุ่มกล้ามเนื้อที่ทำให้เกิดอาการร้าวลงสะบัก นะ หรือเกิดจากการเชื่อมโยงของผังผืดที่มันเกิดการตึงรั้ง เนาะ ซึ่งอันนี้ต้องได้รับการตรวจประเมินอย่างละเอียดนะคะ ส่วนถ้าเก็บคางถ้าเกิดจะเก็บเนี่ยให้เก็บเข้าไปเท่าที่ไม่กระตุ้นอาการ สมมุติว่าเป็นเป็นจากที่หมอนรองกระดูกอันนั้นปิ้นนะ เก็บคางเท่าที่ไม่กระตุ้นอาการนะคะ แล้วก็เงยคอเงยได้แค่นิดเดียวค้างไว้สองวิแล้วกลับลงมาแล้วปล่อยคางออกได้แค่นั้นทำสิบครั้งนะคะ ซึ่งเคสนี้เป็นมานานแล้ว สองถึงสาม ปีแล้วแสดงว่า แสดงว่าอาจจะไม่ได้รับคำแนะนำนะคะ หรืออาจจะได้รับคำแนะนำแล้ว แต่อาจจะ ไม่ได้ปฏิบัติตามหรือเปล่า อันนี้เราไม่รู้นะคะ เพราะว่าอาการถ้าเกิดเป็นมา สองถึงสาม ปีแล้ว อันนี้ก็เรียกว่าขั้นเรื้อรังสุดๆนะคะ โดยเฉลี่ยแล้วอะค่ะ ถ้าเกิดเป็นภาวะอะไรที่เกี่ยวกับหมอนรองกระดูก อย่างเดียวจริงๆ ได้รับการตรวจประเมินทางกายภาพอย่างละเอียดนะคะ ได้รับคำแนะนำจากนักกายภาพ ได้รับท่าบริหารที่เหมาะสมถูกต้อง ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ควรทำและควรเลี่ยง โดยปกติแล้วภายใน สามถึงหก เดือนอาการคนไข้ต้องเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะ ถ้าเกิดเป็นมาถึง สองถึงสาม ปีแล้วแสดงว่ามันน่าจะมีสาเหตุอะไรที่เป็นเหตุปัจจัยทำให้อาการที่เราเป็นน่ะไม่หายสักที นะคะเนาะก็ แนะนำให้ไปตรวจประเมินเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ เคสนี้เป็นโรคหัวใจด้วยนะ เป็นโรคหัวใจด้วย เพราะว่าเวลาเป็นเป็นโรคหัวใจอะค่ะ เขาก็จะ คือผลข้างเคียงของการเป็นโรคหัวใจเนี่ยเขาให้เรามีอาการปวดร้าวไปบริเวณแบบ บ่าสะบักแขนซ้ายอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะคะสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจก็ต้องดูด้วยว่าอาการที่เราเป็นน่ะจริงๆแล้วอ่ะสาเหตุอันนั้นน่ะมันมาจากโครงสร้างของระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อต่อของกระดูกที่คอหมอนรองกระดูกที่คอหรือกล้ามเนื้อหรือเนื้อเยื่อผังผืดนะหรือว่าเป็นผลข้างเคียงมาจากภาวะโรคหัวใจที่เราเป็นยังไงก็ปรึกษาคุณหมอและนักกายภาพที่ดูแลนะคะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ละกันส่วนท่านใดที่ต้องการได้รับคำแนะนำนะแบบนี้นะพิมพ์ขอรับ สิบสาม คำถามใต้คอมเมนต์นี้หรือส่งเข้ามาใน inbox นะคะกล่องข้อความนะหรือที่ ไลน์ ไอ ดี นี้ได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวทางแอดมินเราอ่ะจะส่ง สิบสาม คำถามไปให้ที่สำคัญตอบ สิบสาม คำถามให้ครบนะคะและจะดีมากๆเลยถ้าเกิดเรา copy คำถามมาทั้งหมดและตอบหลังคำถามนั้นๆนะคะเพื่อจะได้ ตอบได้ครบทุกคำถามเป็นข้อมูลพื้นฐานที่เราจะได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วเจอกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ